โรงเรียนบ้านโคกล่าม สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกล่ามเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน บริหารงานโดย นายยุทธนากร แก้วกัลยา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกล่าม การดำเนินงานของสถานศึกษา ด้านที่หนึ่ง ด้านวิชาการ โรงเรียนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในทุกด้านของการเรียนรู้ โดยบูรณาการกับหลักสูตร และส่งเสริมกิจกรรมที่สอดคล้องกับแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ และโครงการห้องสมุด เพื่อส่งเสริมการอ่านและเขียน โดยใช้สื่อจาก โอ เบค Content Center และประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ รวมถึงจัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ โรงเรียนได้นำสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมทางการศึกษาเข้ามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ และใช้สื่อจาก โอ เบค Content Center เพื่อให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการสร้างสื่อเพื่อเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งมีผลงาน Best Practice ในการขับเคลื่อนระบบสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลที่ประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ โรงเรียนได้มีการปรับหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการกำหนดตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทางที่ชัดเจน นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นการพัฒนาสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมถึงมีการสร้างนวัตกรรมและ Best Practice ในการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับการประเมินผลเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในทุกรายวิชาและทุกระดับชั้น โดยเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การอภิปราย การเล่นบทบาทสมมุติ การทดลอง เป็นต้น อีกทั้งยังใช้วิธีการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย เช่น การทำแบบทดสอบ ชิ้นงาน ใบงาน การสังเกต และการลงมือปฏิบัติ เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนให้สูงขึ้น นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีระเบียบการวัดผลและประเมินผลที่ครอบคลุมทุกด้าน รวมถึงมีการนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดทำแผนงานและโครงการต่างๆ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในรัชกาลที่ สิบ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามและประเมินผล รวมถึงจัดทำคู่มือการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมการน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้จัดทำแผนงานและโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยที่ครอบคลุมทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญา นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรมการสอนที่เป็นเลิศ เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างเต็มศักยภาพ พร้อมทั้งมีการนิเทศภายในที่เป็นระบบเพื่อประเมินและปรับปรุงการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตรรายวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองที่สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน และโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านศีลธรรมและประชาธิปไตย โรงเรียนได้มีการพัฒนาการศึกษาที่เน้นพหุปัญญาผ่านแผนงานและโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมความสามารถหลายด้านของนักเรียน เช่น ทักษะอาชีพ ทักษะทางกีฬา และกิจกรรมชุมนุม พร้อมทั้งมีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรม Best Practice กิจกรรม Robocraft Fusion ที่ได้รับการยอมรับในการจัดการศึกษาที่เน้นพหุปัญญา โรงเรียนได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน ที่มีหน้าที่ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน โดยมีการติดตามและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีรูปแบบการนิเทศภายในที่เน้นการพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนให้สูงขึ้น ผ่านการประเมินและการปรับปรุงการสอนอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้จัดทำแผนงานและโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยบูรณาการหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาเข้ากับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาทักษะ ความรู้ และเจตคติที่ดีต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของนักเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆ เช่น กิจกรรมลูกเสืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมอนุรักษ์พืชพันธุ์ไม้ในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติงานพิซซ่าที่เน้นการพัฒนาความฉลาดรู้ในด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ผ่านการจัดทำเอกสารชุดพัฒนาความฉลาดรู้ สิบเจ็ด เล่ม และการบูรณาการข้อสอบพิซซ่าในการจัดการเรียนรู้และประเมินผลของนักเรียนในห้องเรียน นอกจากนี้ยังมีการนิเทศการใช้เอกสารชุดพัฒนาความฉลาดรู้ เพื่อให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด ด้านที่สอง ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้จัดทำระบบบริหารงานบุคคลที่ครอบคลุมการจัดทำทะเบียนประวัติ ข้อมูลสารสนเทศ ที่ใช้ในการวางแผนและจัดทำแผนอัตรากำลัง พร้อมทั้งมีการวางแผนกำหนดอัตรากำลังของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับเกณฑ์ที่กำหนด มีการประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากร และนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงานของบุคลากร และแจ้งผลการประเมินเพื่อให้บุคลากรได้รับทราบและพัฒนาต่อไป รวมถึงการนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โรงเรียนได้ปฏิบัติตามระเบียบของการลาของข้าราชการ โดยจัดทำบัญชีการลาทุกประเภทของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และจัดทำบัญชีสรุปวันลาลงในแฟ้มประวัติข้าราชการอย่างเป็นระบบและครบถ้วน โรงเรียนมีการเสริมสร้างและติดตามการพัฒนาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพของบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สาม ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และควบคุมการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด นอกจากนี้ยังมีการรายงานผลการดำเนินงานตามแผนงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินที่รับผิดชอบงานด้านการเงินและบัญชี มีการจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน พร้อมทั้งมีการตรวจสอบการรับจ่ายเงินและจัดทำทะเบียนคุมเงินอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดความเสี่ยงและรักษาความถูกต้องในการจัดทำบัญชี โรงเรียนได้จัดทำทะเบียนคุมบัญชีและรายงานเงินคงเหลือประจำวันอย่างครบถ้วนและทันสมัย พร้อมทั้งส่งรายงานเงินคงเหลือประจำเดือนให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อตรวจสอบและควบคุมการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำทะเบียนคุมเรื่องจัดซื้อจัดจ้างในแต่ละปีงบประมาณ พร้อมทั้งมีการจัดทำทะเบียนคุมวัสดุ ครุภัณฑ์และทรัพย์สินอย่างเป็นระบบ มีการตรวจสอบพัสดุประจำปีและดำเนินการจำหน่ายพัสดุที่ชำรุดตามรายงานการตรวจสอบพัสดุ ด้านที่ สี่ ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้พัฒนาและปรับปรุงรักษาอาคารสถานที่อย่างเป็นระบบ และมีการใช้ประโยชน์จากอาคารเรียนอย่างเต็มที่ และจัดการความปลอดภัยด้วยการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร และระบบรักษาความปลอดภัยอื่น ๆ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงห้องเรียนให้น่าเรียน และสร้างแหล่งเรียนรู้หลากหลาย เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สวนสมุนไพร ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมและสร้างการเรียนรู้ของนักเรียน โดยโรงเรียนยังได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ และฝึกอบรมต้านบรรเทาสาธารณภัย เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน การพัฒนาการศึกษาของเรานั้นไม่ใช่แค่การมอบความรู้ในห้องเรียน แต่คือการสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตของเยาวชนทุกคน ด้วยการบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง เทคโนโลยีดิจิทัล การเรียนรู้เชิงรุก และการเสริมสร้างคุณธรรม เราเชื่อมั่นว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะเติบโตและก้าวไปสู่ความสำเร็จ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันสร้างสรรค์การศึกษา และสร้างอนาคตที่สดใสไปพร้อมกับเรา โรงเรียนบ้านโคกลาม ขอขอบคุณค่ะ